วัสดีครับทุกคน ด้วยวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ เนตันซึ่งวันนี้เราอยู่ใน Roblox map มา มา อ๋อลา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  อย่างแรกเลยผมจะวาง digital footprint ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ แล้วผมก็เห็นคนตรงนี้ เอาไอ้นุบ เอ็งคิดยังไง มาเหยียบกับดักข้า
อัดอยู่เหรอ
<laughs> อุ้ย จนนิ้วผมจะจิ้มตูดมันอยู่แล้ว ยังตีไม่โดนเลย เอ้ย ไอเอียด เอาเอาเอา เซล่าอีเลียส อืม อืม เอ้าฮะ What แปลกๆ จะไปไหนจ๊ะ หายไปไหนละ อืม ปรับแสงสักหน่อย โอเค จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ เอา นึกยังไงถึงไปเหยียบไอ้ตรงนั้น ไม่บล็อกบล็อก บล็อก อ่า ตาย ชนะ นี้ตาที่สองเริ่มขึ้นแล้ว ซึ่ง ฆาตกรรอบนี้คือ จอห์นโด สกินมิสเตอร์ฮอน เออ สวยละ เอเดียนขอพิซซ่าหน่อยสิ ติสโลเนต ฟาร์มเงิน แล้วก็ส่ง เฮ้ย วัดผ้า วัดผ้า วัดผ้าโอ้ยแต่ตีไม่โดนตอนนี้ ผมพุ่งไม่โดน ผมโง่เองครับ ผมขอโทษ เอเลียสพิซซ่า ไว้ เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน เจ็บอีกแล้ว ผมว่าไม่น่ารอด ช่วยด้วย กินพิซซ่าพอดีเลยเอา เขาไม่ตีก็บุญแค่ไหนละ บอกได้คำเดียวฮะ สวย เลือดเหลือหนึ่ง วับป้า ไม่นะเอเลียตฉันจะไปช่วยนาย นายอยู่ไหน เอเลียส เอเลียส เอโรส เอเลียส เอลเอละละช่างมัน ตานี้ผมชนะ ตาที่สามเริ่ม มาครั้งนี้ Slasher ได้ข่าวว่าเปลี่ยนโมเดลเป็นเจสันแล้วอ่ะ จะจริงไหมนี่ ตอนนั้นผมเห็นใน YouTube อ่ะ มันเปลี่ยนโมเดลเป็นเจสัน ไม่น่าใช่หรอกมั้ง เออว่าแต่ Slasher หายไปไหน โอเครู้ละ สวยละ สวยละ มันไล่ใช่ไหม ไอเชเลสกี้ เอ็งทำอะไรเนี่ย เออ เอาแล้วไม่ได้รับ damage เฉยเลย เอ้ย เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่นับแล้วกัน killer ใจดีเกินไป ผมกลับมาแล้ว เอาเป็นว่าตานี้คือตาสุดท้ายละกันนะ เมื่อกี้ killer เขาน่าจะใจดีเกินไปแล้วก็อีเลียตตายซะ ถึงแม้แกจะเป็นผู้มีพระคุณของข้าในตาที่แล้ว อะไรของมันอะ ตาย ต่อไปเองเชลสกี้ ชอบเสียงตอนมันเจ็บอะ เอ้า เอ้า ผมรู้ใครจะฟันใครไม่ฟัน มันหลอกผมไม่ได้หรอก อ๋ออ๋ออ๋อ อืมแตก เรียบร้อยโดนเปโด สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะทุกคน ผมก็มาเล่น Forsaken ให้ดูแล้วก็อย่าทวงแมปฟิตกันละกันนะ ผมตกมันไม่ได้สักที เอาล่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ